มัน ทองอุไรค่ะ นี่ตรงนี้ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้สอน งามหลาย ข้างนอกริมทางไม่ค่อยมีแล้วนะนี่นี่นี่มี ต้นนี้งามอยู่ค่ะนี่ ใส่กระถางเออ สวยงามที่เพิ่นใส่กระถางยาง ยางรถยนต์ นี่ โอ้ยงามพี่น้อง นี่เพิ่งออกใหม่ๆเลย อันนั้นต้น หางนกยุง หางนกยุง สีแดงอยู่แต่ว่าบ่ค่อยนั่นปานใดค่ะ อันนี้ต้นหางนกยุง เริ่มแบบเริ่มนั่นบ้างแล้วนะหางนกยุงไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นี่ค่ะ หางนกยุง มันเริ่มร่วงโรยไปบ้างแล้ว หางนกยุงไม่ใช่ออกใหม่ๆเนาะก็งามอยู่ออกใหม่ๆงามงาม งามทุกต้นพี่น้องต้นก็งามด้วย หางนกยุงนะคะ นี่มีนี่ตอมโอ้เสียงนกธรรมชาติ มีเสียงนกร้องเสียงอะไรโอ้มีความสุขค่ะ นี่มีนี่มาตอมเกสรแล้วด้วย เกสรพี่น้อง โอ้เหลืองนี่นะ ตัวอะไรนะตัวผึ้งเหรอ โอ้แดดแล้วเริ่มออกแดดมาแล้วพี่น้องจ้าแดดแดด สว่างโพดเริ่มออก สีเหลืองสวยงาม ทองอุไรอยู่ซ้ายก็งามตอนนี้เริ่มปลูกหลายแล้วค่ะเนาะ มีทั่วไป อันนี้งามดู โอ้ อากาศก็ดี ชมดอกไม้สวยๆไปด้วยกันค่ะ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ต้นนี้บ่ค่อยนั่นปานใดแต่ว่าก็งามกันแล้ว แต่ว่าอันนี้ดอกน้อย ดอกบ่ค่อยหลายปานใด ค่อยถ่ายพี่น้องจะได้เบิ่งแบบ พอตาหลายโอ้ทางฝั่งนี้หลายอยู่ อีกฝั่งเยอะอยู่ค่ะนี่ต้นนี้ ต้นนี้เพิ่นก็ใส่ ยางรถยนต์ด้วยกันเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดยางรถยนต์มาเป็นกระถางเนาะงามๆ ค่ะ เออฝั่งนี้สวยอยู่ ฝั่งนี้สวยค่ะ เนี่ยพุ่มเป็นพวง ต้นไม่สูงนะเนี่ย สวยงามจริงๆ ทองอุไรนะคะ เสียงจากธรรมชาติเสียงรถวิ่งด้วย <laughs> ใกล้ถนนนะพี่น้องเด้อ